หนังเรื่องที่ 4
Welcome to Camp Victory.
Oh, Camp Victory. I thought this was Camp Liberty.
The Hurt Locker
Oh, no, they changed that about a week ago. Victory sound better.
ภาพยนตร์สงครามสุดสมจริง และเข้มข้น ได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในภาพยนตร์สงครามที่ดีที่สุดตลอดกาล The Hurt Locker คือหนังสงครามอิรักที่จะพาเราไปติดตามชีวิตของหน่วยเก็บกู้ระเบิดสุดระห่ำที่นำทีมโดยจ่าสิบเอกวิลเลียมเจมส์ทหารสุดบ้าบิ่นกล้าเดินเข้าใกล้ระเบิดแบบไม่กระพริบตา แม้เขาจะเก่งกาจแต่สไตล์กล้าตายของเขาก็ทำให้เพื่อนร่วมทีมอึดอัดและไม่ไว้ใจ โดยเฉพาะเมื่อทุกภารกิจคือความเป็นความตาย และคำสั่งของเขาอาจหมายถึงการเสี่ยงชีวิตแบบไม่มีใครอยากเจอ หนังจะเต็มไปด้วยฉากลุ้นระทึกที่ทำให้คนดูแทบหยุดหายใจ เราไม่รู้เลยว่าภารกิจไหนจะจบดี หรือจะเกิดการระเบิดตุ้มขึ้นมาจริง ๆ และภายใต้การกำกับของแคทเธอรีน บิเกโลได้ถ่ายทอดเรื่องราวด้วยงานภาพที่ชัดเจน ลื่นไหล และการแสดงที่เข้าถึงอารมณ์ได้อย่างลึกซึ้ง หนังเรื่องนี้จึงไม่ได้เป็นแค่หนังสงครามที่ยิงกันตูมตาม แต่คือการพาผู้ชมดำดิ่งสู่โลกที่เต็มไปด้วยความตึงเครียด ความเสี่ยง และแรงกดดันระดับชีวิตจริงในทุกวินาที แม้จะใช้งบสร้างเพียง 15 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 490 ล้านบาท แต่ The Hurt Locker ก็สามารถทำรายได้ทั่วโลกไปถึง 49 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ 1,603 ล้านบาท พร้อมคว้าคำชื่นชมจากนักวิจารณ์อย่างล้นหลาม และที่น่าจดจำที่สุดคือการคว้ารางวัลออสการ์ถึง 6 สาขาใหญ่ รวมถึงรางวัลชนะเลิศมากถึง 125 รางวัล จากการเข้าชิงอีก 130 ครั้ง จากเวทีระดับนานาชาติ ความสำเร็จนี้ถือเป็นหมุดหมายสำคัญในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้กำกับหญิง และภาพยนตร์สงครามที่เน้นความสมจริง และกลายเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่ได้รับการจดจำและเชิดชูมาอย่างต่อเนื่อง